คุณผู้ชมครับอุทกภัยที่เกิดขึ้นตอนนี้จุดโฟกัสน่าจะต้องลงมาที่ภาคใต้นะครับบางพื้นที่ตอนนี้ฝนตกหนักอย่างที่จังหวัดสงขลาทำให้เกิดน้ำท่วมถนนเชื่อมระหว่างอำเภอหาดใหญ่กับอำเภอสะเดากระทบปัญหาเรื่องของการสัญจรขณะเดียวกันก็ได้เกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาชาวบ้านต้องเร่งขนย้ายเข้าของกลางดึกที่ผ่านมาครับ
นี่ข้าไปถ่ายบ้านนู้น
ฝนที่ตกหนักในพื้นที่จังหวัดยะลาหลายชั่วโมงก็ทำให้ชาวบ้านมาลาเหนือหมู่ที่ 9 ตำบลตาเนาะแมเราะอำเภอเบตงกว่า 50 ครัวเรือนต้องเร่งขนย้ายเข้าของขึ้นอยู่ที่สูงหลังจากเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาโดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำกำลังเข้าช่วยเหลือประชาชนในการขนย้ายสิ่งของรวมถึงช่วยทำความสะอาดบ้านหลังจากน้ำลดแล้ว ส่วนที่ถนนสาย 410 ยะลาเบตงบริเวณกิโลเมตรที่ 18 ตำบลตาเนาะแมเราะก็ได้เกิดดินสไลด์ต้นไม้เนี่ยล้มลงมาทับสายไฟจนกระทั่งกระแสไฟฟ้าขัดข้อง เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเบตงก็ต้องจัดกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน ส่วนบริเวณกิโลเมตรที่ 39 เป็นจุดรอยต่อระหว่างอำเภออายเวงและตำบลแม่หวาดอำเภอทานโตก็มีดินโคลนลงมาเต็มพื้นที่เจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงเบตงต้องใช้เครื่องจักรเร่งไปตักดินโคลนออก แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดนะครับที่ต้นไม้ล้มลงมามีดินสไลด์ทับเส้นทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆก็ต้องเร่งลงพื้นที่เพื่อฟื้นฟูและก็เร่งเปิดเส้นทาง ซึ่งแม้ว่าถนนสาย 410 ยะลาเบตงจะสามารถสัญจรผ่านได้แล้วแต่ก็มีการแจ้งเตือนจากประชาชนที่สัญจรผ่านเส้นทางดังกล่าวให้มีความระมัดระวังในการใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรในช่วงที่มีฝนตกหนักเนื่องจากว่ายังคงมีความเสี่ยงที่จะเกิดดินโคลนถล่มได้อีก ส่วนฝนที่ตกหนักในพื้นที่จังหวัดสงขลาได้ทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมบนถนนสายกาญจนวนิชในพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านทุ่งลุงอำเภอหาดใหญ่กับบ้านคลองแงะอำเภอสะเดาส่งผลกระทบทำให้การสัญจรเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องออกมาคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเพื่อลดความเสี่ยงอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ